ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Blue Lock Rivers กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดแข่ง 5v5 นะครับผม อันนี้ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นทีม Z ฝั่งซ้ายนี่ทีม A นะครับผมก็เราไปดูในเกมมาเลยดีกว่าว่าใครจะชนะใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันราคาถูกครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลย NewNew Shop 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 ก็เป็นร้านไก่ตันราคาถูกนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 15 บาทเท่านั้น มีทั้งอิซางิ ชิโด ไกเซอร์ ไอคูยูกิมิยะ คุนิกามิ ริน ลูฟี่ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 15 บาท แล้วก็มีระบบ redeem code นะครับผมกรอกโค้ด NewNew Shop 123 รับไปเลย 10 เครดิตฟรีๆนะครับผมจำนวนจำกัดแค่ 1,000 คนเท่านั้นครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้ จัดไป นี่บอลอยู่ที่อินดี้นะครับผม จังหวะนี้ อินดี้ส่งไปครับให้มาเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหส่งผิดคนเฮ้ยเราโทมโมกาคุงโอ้โหโกเซฟได้ครับไมเดยเซฟได้ครับ ตรงนี้ไมเดยส่งให้โคจูกระดกบอลขึ้นมาเอ้ยส่งให้ไซกะส่งให้ใครไม่รู้แล้วเปิดชิโดแล้วยิงแล้ว จังหวะนี้เรียบร้อย
นัดนี้ถือว่าพี่
เป็นทีม Z นะครับที่นำไปก่อน 1-0 นี้บอลอยู่ที่โทโมกะคุงปึ๊บมงไว้ก่อนปึ๊บแล้วพุ่งมาอย่างไกลแล้วยิงเลยจังหวะนี้ โอ้โหนิ่มๆครับ นิ่มๆเซฟนิ่มๆโอ้โหแล้วจังหวะนี้ส่งไปให้เฮ้ยเอ้าโอ้ยชลมุนโทโมกะคุงได้มาส่งให้พุทธพิษไปแล้วพุทธพิษอย่างนี้หยุดหน้าเดียว ยิงโอ้โหโกเซฟแล้วโกส่งมาให้ PA PE เขาเรียกชื่อ PE แล้วกัน KPE หมุนแล้วยิงเอ้ยไม่ใช่ส่งให้โคจูโดนแย่งมาฮารานแย่งได้ครับจังหวะนี้ฮารานส่งไปโอ้ยไซกะโอ้โหโดนนางงีจับบอลนะครับแล้วยิงไป 2-0 เป็นทีม Z นำนะครับผมตอนนี้เราดูแต่งตัวฟึบตรงนี้โทโมกะส่งให้อินดี้หมุนฟึบโอ้โหโดนไมโตะนะครับแย่งมาเฮ้ยโอ้โหไมโตะแย่งอีกแล้วโดนให้ได้ PE นะครับ PE ยังไงจังหวะนี้กระโดดไปแล้ว
นัดนี้ถือว่าพี่ขอ
เรียบร้อย ลินรับไม่ได้นะครับเปิดอันตีแล้ว โอ้นี้ ฟึบพุทพิษหลบหลบ ฟึบอุ้ยหมุนกลับโอ้โหโดนไซกะแย่งมานะครับ ไซกะ เฮ้ย โดนพุทพิษแย่งมาอีกแล้วแล้วรถหลอกฟึบหมุนหมุนโอ้โหโดนไมโตะนะครับ ไมโตะเรียบร้อยโดน ฟึบโอ้โหโก อย่างเหนียวครับจังหวะนี้ ส่งให้ไซกะนะครับ ไซกะเปิดโฟอุ้ยหลอก ฟึบอินดี้ยังไงโอ้โหโดนพุทพิษแย่งมา แล้ว1-1กับไมโกะโอ้โหส่งไปแล้วให้โทโมกะคุงครับโทโมกะคุงยิงโอ้ย ไม่เดยเซฟได้อีกแล้ว เขาเซฟดีว่ะคนนี้ ส่งให้ไมโตะนะครับ แล้วอินดี้มาจังหวะนี้โอ้ไม่ถึงแล้วส่งไปให้ไซกะแล้วเปิดลินแล้วยิงไปแล้วโอ้โห ลินลอยไปนู่นเลย การแต่งตัวของเขาแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับนี่ เฮ้ย โกเปิดเอาไว้ครับผมจังหวะนี้โทโมกะคุง หักขาไปหนึ่งแล้วเลี้ยงมาหลุดหน้าโกแล้วจังหวะนี้จะได้ไหมได้อยู่แล้วหมุนตัว ยิงเท่เท่จัดโอ้โหเรียบร้อย
俺の超反応。
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ กากามารุเหรอ อุ้ยแล้วส่งมาอย่างไกลโคจู อยู่หน้าประตูโอ้โหโดนผลักโอ้ยแล้วยังได้แล้วลินเซฟมาแล้วแล้วก็ส่งไปอย่างไกล แต่ไม่มีใครอยู่ครับ อันนี้โกได้ครับโกได้แล้วโกส่งอย่างไว เอาเฮ้ยเล่นอะไรกัน <laughs> ส่งปั่นโค้งๆโอ้โหโดนไซกะ โอ้โหส่งไปก่อนให้พีอีแล้วพีอีกระโดดอีกแล้วแล้วยิงไปแล้ว
นัดนี้ถือว่าพี่ขอ
เกม 5-0 นะครับ ตาแรก 5-0 นะครับผมตาต่อไปจะเท่าไหร่ครับเราไปดูกัน เป็นฝั่งของ ทีม Z นะครับได้ก่อน 5-0 ตาแรก ฟึบเกมเริ่มแล้วครับเป็นไซกะที่ได้บอลมาแล้วหักขาไปหนึ่ง โอ้ยบอลยังไม่หลุด แต่ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้โอ้โหโดนฮารานนะครับ ฮารานส่งโอ้โหติดอะไรไม่รู้แต่ฮารานส่งไปพุทพิษจังหวะนี้หลุดเดียวอยู่หน้าโก ยิงเลยไหม ยิงโอ้โหไม่ได้เซฟไปแล้ว มันส่งออกมาโอ้โหโล่งๆหลุดเดียวสองคน ใครจะได้ประตูนี้ไป โทโมกะคุงจะเซฟได้ไหม กระโดดไปแล้วเรียบร้อยโทโมกะเซฟไม่ได้
นัดนี้ถือว่าพี่ขอ
เป็น 6-1 ครับทีม Z นำ ของตาติดนะครับ ฮารานบอลอยู่ที่ฮารานนะครับฮารานส่งมาให้อินดี้ เดาะแล้วยังไงจังหวะนี้อุ้ยอินดี้หักขาสอง แล้วยิงโอ้โห
俺の超反応。
โกเซฟได้ โกส่งมาให้โทมุกะคุงนะครับเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลย โทมุกะคุงยิงจังหวะนี้โอ้โห ไกลไปหน่อยแต่ว่าฮารานจังหวะนี้ยังได้อยู่ แล้วยิงไปอีกแล้วโอ้โหไม่เข้าโกเขาเซฟเหนียวจัดอะ บอลมาอยู่ที่ไซกะแล้ว ไซกะเลี้ยงมาหลุดเดี่ยวนะครับอุ้ยเหมือนทำบอลหลุดแต่ยังได้อยู่ ฟึบฟึบไซกะหลบหลีกหลบหลีก1-1กับพุทธพิษครับจังหวะนี้ฮารานเข้ามาตัดได้ ฮารานถอยก็มาแล้วส่งไปให้พุทธพิษโอ้ยโดนไซกะตัดบอล แล้วบอลอยู่ที่โคจิแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหโดนลินแย่งมา ตอนนี้หลุดไป ส่งเอ้ยไม่ใช่ลงยิงเลยโอ้โหไม่เลย โอ้เขาเหนียวมาก เหนียวกว่าขี้ก็ไม่เลยแล้วครับ เคสอยู่ที่โคจูแล้วบอลตอนนี้ ฟึบโคจู แดดโอ้โหโทโมกะคุง รับได้อยู่ อินดี้บอลอยู่ที่อินดี้ครับจังหวะนี้ส่งไปให้ฮาราน ฮารานส่งขึ้นมาสูงๆโอ้โห อยู่ที่มาติมาโตอะไรสักอย่างแล้วบอลอยู่ที่ PE แล้วครับจังหวะนี้ ฟึบกระโดดเลยยิงโอ้โห โทโมกะคุงเซฟโอ้โหแล้วส่งไปอย่างไกลไม่ใช่ส่งครับแรงไปหน่อย โอเคตอนนี้ไมเดยส่งไปให้ไซกะ ส่งอย่างแม่นนะครับโกก็รับดี เดี๋ยวนี้ไซกะหลุดมา หักขา แล้วส่งไปให้โคจูครับจังหวะนี้ แล้วโคจูเลี้ยงแล้วมงไปแล้วโอ้โห
Aw, you thought you were getting lucky.
สุดจัด ยิงไป 7,000 ประตูนั่นน่ะตะเกีย ปึ๊บตอนนี้บอลอยู่ที่ฮาราน ฮารานส่งไม้พุทธพิษยังได้อยู่แล้วพุทธพิษส่งให้ดีโอ้โหไกลไปหน่อย ตอนนี้บอลอยู่ที่โคจูโอ้โหโดนต่อยกลางอากาศไม่ใช่ต่อยดิ ตอนนี้บอลที่พีเอเปิดโฟวิ่งไวโอ้โหโดนอินดี้ตัดได้ ดีส่งให้พุทธพิษพุทธพิษส่งให้ฮาราน ฮารานอุ้ยยังได้ ฮารานส่งไปให้ลินลิน ลิน ลินยิงโอ้โห จะเหนียวเกินไปแล้ว โอ้โหแล้วฮารานยังได้อยู่แล้วส่งไปให้พุทธพิษ กับไมโตใครจะได้ไมโตได้ครับจังหวะนี้ ไมโตเลี้ยงมาเลี้ยงมาส่งไปให้พีชพาชพีอี ไม่รู้จะเรียกแล้วพีอีกระโดดแล้วยิงเลย ฟึบโอ้โห โทโมกะโดดผิดทาง การแต่งตัวของเขาแต่ละคนนะดูดิ เอาโทโมกะคุงเอาเวกนะครับจังหวะนี้ ลิน ส่งไปก่อน ถอยออกมาถอยออกมาก่อน อุ้ยโดนไซกะ โอ้โห เรียบร้อย เป็นทีมที่ perfect มากทีม Z ตอนนี้อีกลูกเดียวนะครับจะเกมจะจบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> สมุกาคุงครับเปิดเอาเวกแต่ยังเปิดไม่ได้ครับต้องออกไปก่อน ปึ๊บยังได้อยู่ ปึ๊บเรียบร้อยเอาเวก
ひざまずけ、ブルーロック。
โอ้โหโดนพีชแล้วเกมจบเรียบร้อย
นัดนี้ถือว่าพี่ขอ
10-0ครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นทีม Z นะครับที่ชนะไปในวันนี้นะครับ ก็แบบ ห่างกันมากแบบสูสีกันมากอ่ะ10-0นะครับสูสีกันมากเลยวันนี้ ใครที่อยากเล่นนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับส่วนใครที่อยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม